สวัสดีค่ะส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า แต่ส้มโอก็รู้เด้ว่าผัวเจ้าของน่ะเป็นคนนิสัยจั่งใดแต่ว่า เอ็มก็มีมันมันต้องมีแน่ๆล่ะค่ะถ้าสมมติว่าเออเฮากลับไปอยู่ประเทศไทยแม่นบ่อีกห้าหกปี ไอ้แฟงก็ถือว่าเป็นผู้คนคนมีเงินผู้หนึงเด้อค่ะงั้นเรากลับไปอยู่ประเทศไทยเนาะบ้านก็หลังหนึงก็บ่น้อยล้านเนาะเกือบจะสิบล้านเกือบสิพอสิบล้านเนาะตรงนั้นสมมุติบ้านบ้านเสร็จส่วนส่วนสระว่ายน้ำทุกอย่างเสร็จตกแต่งสวยงามจังซี้ค่ะก็คือโปรไฟล์ดีแม่นบ่ค่ะก็สิมีอั่น ผู้หญิงเยอะแยะที่อยากสิเข้าหาแม่นบ่เพื่อเพื่อสิดึงอันอนาคตเจ้าของให้มันสบายขึ้นจังซี้ค่ะ เอ่อฝรั่งห่าลางคนน่ะเจ้าชู้ อันห่าลางคนก็บ่เจ้าชู้เนาะค่ะแต่ว่า ส้มโอที่ส้มโอเคยเห็นมาน่ะเอ่อมีฝรั่งคนหนึงอ่ะ อันนั้นเป็นเป็นผัวฝรั่งเป็นเป็นผัวไทยนะคะผัวฝรั่งผัวผู้หญิงไทยเนาะ อัน เพิ่นก็เจ้าชู้โอ้ส้มโอเลยคิดย้านว่าเลยเว้าสู่ไอ้แฟงฟังว่าแฟงถ้าเธอถ้าเฮากลับไปอยู่ประเทศไทยอ่ะเธอสิถิ่มสันบ่เพราะว่าอยู่ประเทศไทยอ่ะผู้หญิงเยอะแยะที่สิเข้าหาเธอเพราะว่าเธอมีเงินเธอรวยเธอโปรไฟล์ดีรูปร่างหน้าตาดีจังซี้ค่ะ เอ็มเธอสิถิ่มสันบ่ส้มโอย่านเลยรอถามแล้วเนาะแต่ว่าส้มโอรู้อยู่ว่าเราเป็นคนแบบใดเนาะ ไอ้แฟงว่าหายแล้วค่ะว้ายเธอมาเว้าจั่งซี้กับฉันได้จั่งใดเธออั่นคิดว่าฉันเป็นคนแบบใดอยู่กันมาสิบปีเธอบ่รู้จักนิสัยฉันติเธอเห็นฉันเว้ากับผู้หญิงทางอื่นติว่าฉันละว่าน่ะเราเป็นคนฮักลูกฮักเมียฮักครอบครัวเนาะค่ะไอ้แฟง เลยเว้าสู่เราฟังเนาะมันก็สิแตกต่างกันออกไปก็สิมีผู้หญิงผู้หญิงอีหยังเนี่ยมันต้องมีแหละที่สิเขาเว้ากับเธอแล้วเธอสิไปเพ้อเว้ากับเขาเราบัดนี้ก็สิเว้ากันถูกคอกันแล้วก็เริ่มเริ่ม เริ่มถูกคอกันเริ่มเว้ากันเว้าโม้หัวมันตอนแรกก็สิว่าเป็นหมู่เป็นเพื่อนไปจังซี่บ่ค่ะพอแต่เว้าถูกคอกันไปเรื่อยๆมันก็จะกลายมาเป็นอย่างอื่นจังซี่นะสมมุติเลยอธิบายสู่เราฟังเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเจ้าของก็ยังต้องอาศัยเขาเพราะว่าเจ้า เพราะว่าเพราะว่าเจ้าของก็ยังต้องอาศัยเขาแม่นบ่ค่ะอั่นเงินเจ้าของก็มีบ่หลายจังซี่นะก็ต้องก็ต้องให้ก็ต้องอาศัยให้ผัวเลี้ยงคือเก่าจังซี่นะกับประเทศไทยจังซั่นค่ะถ้าสมมุติว่าไอ้แฟงนั้นเราไปมีผู้ทรงผู้สาวไปติดกิ๊กติดหยังจังซี่ค่ะ อันเจ้าของก็เฒ่าเนาะเฒ่าเด้อายุ <laughs> จังน้อยเจ้าของก็เฒ่าแล้วจังซี่นะค่ะแต่ผู้ชายเฒ่ามันบ่น่าเกลียดเด้แต่ผู้หญิงเฒ่านี่ติมันหากินยากอะแม่นบ่ล่ะอันบัดผู้ชายเฒ่ามีเงินเนี่ยโอ้ยบ่อึดแต่ผู้สาวสิเข้าหานะคะจะบอกให้คันผู้อันผู้หญิงเฒ่านี่ว้ายเฮ็ดเตบเสพอยู่นั่น ตายซั่นตอนบ่ เบิดเบิดเบิดหม้องหากินนะแม่นบ่ค่ะ คันเฒ่ามาก็สิอาศัยแต่ผัวตัวแม่นบ่คันผัวไปมีกิ๊กมีผู้สาวเฮ็ดจั่งใดบาดทีนี้แม่นบ่ค่ะพี่น้องคันผู้อันคันฝรั่งเฒ่า แต่งตัวดีมีเงินมีหยังนี่ก็ถือว่าดูดีพุ่นเนาะค่ะผู้หญิงไสเขาก็อยากได้อยากคบแม่นบ่ อั่น คบเพื่อดึงฐานะเจ้าของขึ้น คบเพื่อ ฐานะเจ้าของให้มันมีกินมีอยากขึ้นจังซี้ค่ะเขาก็บ่ได้แคร์ดอกเด้ว่าเจ้าสิมีลูกมีเมียมีครอบครัวอิหยังแต่ถ้าติดก็คือติด ถ้าคุยติดก็คือติดก็คือดวงดีของผู้หญิงคนนั้นไปเลยชนะค่ะส้มโอก็คือย่านเด้เพราะว่าหยัง เห็นตัวอย่างเอ่อเห็นตัวอย่าง ผัวฝรั่งของพี่คนไทยเนาะค่ะเบิ่งในยูเบิ่งเบิ่งในวิดีโอของเพิ่นเพิ่นก็เศร้าใจเด้ว่าฝรั่งสามีเพิ่นน่ะมีกิ๊กมีหยังจ้ะสมมุติก็คือย่านเนี่ยบ่แม่นว่าย่านเนี่ยทั้งๆที่รู้ว่าสามีเจ้าของน่ะก็บ่แม่นคนที่สิเป็นอันพ่อโวแพ่แว่บ่แม่นคนที่สิไปมักสงมักสาวนี่แหละค่ะณตอนนี้ที่สมโอรู้นะแต่ว่าภายภาคหน้าตอนสิกลับไปอยู่ไทยมันก็อีกโปรไฟล์นึงแม่นบ่ ไปอยู่ไทยนี่คือก็คือบ่ได้เฮ็ดอีหยังอะค่ะก็แค่ไปอยู่ซื่อๆไป ไปอยู่ซื่อๆอยากไปเที่ยวก็ไปอยากไปกินก็ไปจังซี่นะค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วแต่ถ้าอยู่นี่ก็คือแค่แต่ว่าเฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วบ่ได้รู้จักอืม คนจังซี่นะค่ะบ่ได้ไปปาร์ตี้สังสรรค์หยังกับผู้ใดจังซี่นะค่ะมันก็อีกโปรไฟล์นึงแม่นบ่ถ้ากลับไปอยู่ไทยก็อีกอย่างนึงซั่นสมโอเลยสมโอเลยคิดย้าน <laughs> คิดย้านผัวไปมีผู้สาวสิบ่ได้กินได้อย่างนำเขาก็เซลเป็นผู้สาวเบิด <laughs> สมมติเลยทำท่าบอกบางสิ ท่านถ้าเธอสิไปมีผู้สาวใหม่นะหรือหรือถ้าเธอสิไปมีเมียน้อยเมียหยังซะ อันถ้าเธอบ่ฮักฉันแล้วอ่ะ สมบัติทุกอย่างที่เธอเฮ็ดไว้อยู่ไทยอยู่นี่เนี่ยคือเป็นคือของฉันเบิดเด้สมมติเลยว่าจังซี่เนาะเธอไปก็ไปได้แต่ตัวเลยว่าจังซี่ของทุกอย่างที่เธอสร้างไว้อยู่นี่คือคือฉันยึดเอาเบิดเพราะว่าฉันบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเธอเฮ็ดผิดสมโอบอกว่าวางสิเนาะโอ้ยเธอบ่ต้องเอาอย่างนั้นมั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 นบ่มีทางเป็นไปได้ระวังสิ <laughs> ณตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เรายังบ่ได้ไปพ้ออ่าผู้หญิงที่สนุกสนานอยู่ประเทศไทยแม่นบ่ค่ะยังบ่ได้รู้ตอนนี้เรายังบ่ได้รู้แต่ถ้ากลับประเทศไทยน่ะ ก็คือย่านเพราะว่า เอ่อสิ่งยั่วยุมันหลายผู้หญิงสวยๆโอ้ยเอะมันหลายแม่นบ่ค่ะ สมโอก็ บอกกับเราไว้เนาะ แต่ว่านั่น ถามถามเราไว้ซึ่งอันรอรอรอถามเราไว้ว่าถ้าเธอกลับประเทศไทยนะเธอสิมีผู้สาวบ่เพราะว่าผู้สาวเยอะแยะสวยๆนี่เยอะแยะสันก็สิเฒ่าไปหน้าเด้ระวังสันเอ่อสุโอบอกกับระวังสิเนาะเราว่าโบ้ยเธอบ่ต้องเว้าเรื่องนี้กับฉันเลยบ่มีทางเป็นไปได้เพราะว่าฉันฮักเธอว่าสันว่าฉันฮักเธอเอ็มอยู่นำกันจนตายจากกันพุนละระวังสิเนาะ อันนี้ก็คือคือตอนอยู่เยอรมันถ้าอยู่ ตอนไปอยู่ไทยน่ะ ยังบ่รู้ว่าเราสิเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าที่แน่ๆเราก็บ่แม่นคนเจ้าชู้ดอกค่ะเนาะ เอ็น ถามว่าย้านบ่ก็ย้าน ย้านตัวเนาะอันผัวนั่นไปอยู่ไทยแฮ่งแต่มีเงินหลายแม่นบ่มีเงินหลายโปรไฟล์ดีมีบ้านหลังใหญ่ผู้หญิงผู้หญิงร้อยทั้งร้อยก็อยากเข้าหาแม่นบ่ค่ะเพื่อสิเพื่อจะให้ชีวิตเจ้าของมันดีขึ้นจังซี้นะ เนาะ หวย ส้มโอบ่ได้นะคะน้ำเหยียบอย่างเดียวนะ <laughs> น้ำเหยียบอย่างเดียวนะ ตัดบักต้องแร่งเลยนะสิบอกให้ <laughs> เนาะ สมโอน แต่สีเถ่าไปหน้าผัวก็เถ่าเถ่าแต่ว่าเขาดูดีเด้ฝรั่งเนาะ แต่เถ่าเขาดูดีเด้เขาแต่งตัวมันบ่ค่ะเขามีเงินเขามีเงินเขาขับรถขึ้นโกมันบ่ผู้หญิงใส่ๆเขาก็อยากได้มันบ่ถึงถึงเงินถึงสิเป็นกิ๊กขอแค่ว่าเธอส่งเงินให้ฉันกินฉันก็พอแล้วจังซี่นะผู้หญิงไทยมันบ่ค่ะมันอันตรายเนาะ ขนาดยังบ่มีเขาก็ยังไปหาอยู่แม่นบ่ส่วนแม่นั่นส่วนมันได้อีหลีส่วนมันได้พ่อใหญ่แฝงไปอีหลีเนี่ยก็โอ้ ตายเลยข่อยอด อดบ่ได้กินหยังแล้วเขาไปให้เมียน้อยเขากินเบิดจังซี่นะคะ แต่ว่าสมโอว่า ไอ้แฝงแล้วบ่แม่นคนนิสัยจังซั่น มีบ้านหลังใหญ่แต่ว่า แต่ว่าก็ต้องระวังเพราะว่า ประเทศไทยมันมีสิ่งยั่วยุหลายผู้หญิงอยู่ผับอยู่บาร์อีหยังจังซี้ค่ะเขาบ่ได้สนดอกเด้ว่าเจ้าสิมีลูกมีเมียมีครอบครัวอยู่ไสอยู่ไสแต่ว่าอันถ้าข่อยติดถ้าข่อยมักเจ้าหรือเจ้ามักข่อยจั่งซี้ก็ไปนำกันได้อะไม่ได้แคร์นะคะประมาณนั้นเนาะ เอ็น ความว่านั่น ว่าฮักเมียฮักเมียคันไปพ้อคันไปพ้อแบบนั้นน่ะก็ อาจจะเป็น ตัวหนึ่งก็บ่รู้เนาะค่ะแต่ว่า แต่ว่านั่นถ้าสมมุติว่าไอ้แฟนว่าสิไปอีหลีน่ะสมโอก็บ่ได้ว่า เพราะว่าเขาบ่ได้ฮักเขาแล้วเขาเบิดแล้วแม่นบ่เบิดฮักเขาแล้วจังซี้ ก็ไปได้แต่ว่าทรัพย์สินทุกอย่างที่เฮ็ดไว้อยู่ไทยเนี่ยก็คือเป็นของฉันเบิดเพราะว่าฉันบ่ได้เฮ็ดผิดเธอเฮ็ดผิดเธอก็ต้องไปแต่แต่ตัวหรือว่าเงินในบัญชีของเธอเธอก็เอาไปซะแต่ว่าของที่เธอเฮ็ดเธอสร้างไว้นี่ก็คือของฉันเบิดจังซี้นะแต่ว่าสมโอก็รู้อยู่ว่าไอ้แฟงเราบ่แม่นคนจั่งซั้น เนาะเพราะว่าเราเป็นคนฮักลูกฮักเมียมาตั้งแต่ใดเท่าใดเนาะตั้งแต่เอาลูกมาขนาดเราเป็นผู้บ่าวเด้ค่ะไอ้แฟงน่ะเราเป็นผู้บ่าวแล้วบ่แม่นอั่นเอ่อผู้บ่าวอั่นลูกติดเนาะค่ะเราเป็นผู้บ่าวโสดเลยแหละที่มาพ้อแล้วเนี่ย แล้วก็พ้อแล้วตอนแรกปีแรกแล้วก็เดินย่างเอาเด็กน้อยสองคนมาอยู่นำเลยค่ะตั้งแต่เด็กน้อยอายุน้องฟางสี่ขวบน้องหม่อนแปดขวบเอามาอยู่นำจนปานนี้เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงบ่มีขาดตกบกพร่อง เสมอต้นเสมอปลายเอามาตั้งแต่ที่แรกจังไดเดี๋ยวนี้ก็จังสั่นค่ะไอ้แฟงว่าเป็นคนจังสั่นเนาะโซโอนี่ภูมิใจในแบบว่าบุญวาสนาแล้วก็ภูมิใจเอ่อที่เจ้าของคิดว่าเจ้าของสร้างความดีมาให้แต่ เอ่อมอบแต่สิ่งดีๆให้ให้ครอบครัวจังซี้ค่ะเทวดาเพิ่นเลยมอบสิ่งดีๆให้สมโอบ้างเพราะว่าสมโอนี่ถวายชีวิตให้ครอบครัวเบิดเนาะค่ะมีหยังก็คือให้ครอบครัวเบิดมาที่นี่เพิ่นก็เทวดาเพิ่นอาจสิเห็นความดีเพิ่นก็เลยประทาน <laughs> ประทานอันสิ่งที่ดีให้กับสมโอเนาะว่า ก็คือจังว่าได้ไอ้แฟงนะคะเอ่อมาเป็นผู้ปกครองของลูกสมโอ ลูกสาวทั้งสองเอามาเลี้ยงอยู่นี่ได้ได้อยู่ดีกินดีบ่มีขาดตกบกพร่องแม่ย่าพ่อปู่ก็ดีโอ้แต่มัน perfect เอ่อ สมโอพ่อพ่อสามีน่ะไอ้แฟงน่ะดีพ่อปู่แม่ย่าดีวันเกิดเทศกาลอีหยังทุกอย่างก็คือมีของขวัญให้ลูกทุกอย่างอะค่ะมีเงินมีเงินโอนเข้าบัญชีให้ลูกทุกเดือนทุกเดือน บ่ให้ขาดเนาะค่ะแล้วเพิ่นอยากให้เป็นเงินเก็บของลูกเวลาลูกใหญ่ขึ้นจังซี่นะค่ะ นี่แหละ ก็ถือว่าดีแต่ว่า มันมันนั่นแต่ที่จริงอะสมโอก็รู้ในใจอยู่ว่าไอ้แฟงน่ะแล้วบ่แม่นคนเจ้าชู้ถ้าสมมุติว่ากลับไปอยู่ประเทศไทยน่ะ ร้อยทั้งร้อยแล้วบ่เอาแน่ๆผู้หญิงแต่ว่าผู้หญิงจังเฮามันก็ต้องคิดอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะมันแค่คิดน้อยเดียวแค่นั้นเองว่าอันถ้ากลับไปอยู่ไทยเนี่ยอาจจะมีผู้หญิงมาเกาะแกะเธอมีอีหยังเธอแต่เธอเฮ็ดจังใดเพราะว่าบ้านเธอกำลังใหญ่เงินเธอก็มีในบัญชี ผู้หญิงเมียทุกคนเนี่ยเขาเขาก็ต้องย่านไว้ก่อนแม่นบ่ค่ะเพราะว่า เอ่อผู้หญิงอัน เขาพร้อมทุกเมื่อที่สิมาเอาผัวเข้าไปแม่นบ่ค่ะแต่ว่าไอ้แฟงน่ะสมโอรู้อยู่ว่าเราเป็นคนนิสัยจังใดเอ่อฮักลูกฮักเมียเนาะค่ะกลับมาบ้านนี่ก็โอ้ยมากอดมาหอมเมียซะก่อนเราเป็นผู้ชายที่แบบอบอุ่นนิสัยดีนิสัยเราก็เป็นคนแบบจังไดล่ะบ้านๆเสียงดังเสียงดังใจดีปากร้ายแต่ใจดีคนผู้เนี้ยเนาะค่ะไอ้แฟงน่ะ แล้วก็ อันปีแรกเราก็ไปรับอัน รู้จักเราปีแรกแล้วก็เดินเรื่องเอาลูกสาวมาอยู่พี่เลยค่ะมาอยู่เยอรมันเลยแล้วก็เอ็มรับผิดชอบทุกอย่าง มามามาฮอดเอาลูกมาอยู่เยอรมันปีแรกแล้วค่อยเอาลูกเขานอนยังได้เราก็เฮ็ดอยู่จังสันจนเฒ่าปานนี้เราก็ยังเอาลูกเขานอนอยู่คือเก่าค่ะพ่อใหญ่แฟงอ่ะ เออสมโอเลยบอกว่าเออผู้ชายคนนี้เราเป็นคนอบอุ่นเนาะสันดอกว่าแล้วบอกว่าแต่สันเป็นน้อยแม่สันเคยแบบนี้ก็สันสันสันก็เลยให้กับลูกว่าสันเพิ่นว่านะมันก็แบบว่าถ่ายทอดจากความอุ่นจากพ่อแม่อันเพิ่นเราก็มาถ่ายทอดอันกับลงกับลูกเพิ่นจังซี่นะค่ะ ไอ้แฟงเราฮักลูกเราเด้อ สองสาวฮักหลายเอ็นดีบ่ดีฮักหลายก็แม่อีกดูแลดีคักขนาด <laughs> ขนาดลูกสิบแปดปีแล้วยังสิเอาคุ้มเอาเอาเอาลูกเขานอนอยู่อันน้องฟังยังเอาเขานอนอยู่ใบหม่อนใบหม่อนบอกว่าบ่เอาเขานอนแล้วเพราะน้องหม่อนใหญ่แล้วว่าซั่นนางก็โอเคแล้วแต่เขาแล้วแต่ลูกสาวต้องการว่าซั่นว่า <coughs> คันถ้าเขาต้องการในสันเอาเขานอนอยู่สันก็เอาเขานอนว่าซั่นว่าคันถ้าเขาบอกว่าเขา ใหญ่แล้วบ่ต้องการก็คือบ่เอาเขานอนก็ยังเอาเขานอนเอาเอาคนน้อยเขานอนอยู่น่ะนี่ค่ะคนน้อยก็สิบสาม สิบสามขวบสิบสี่ขวบแล้วแล้วก็ยังเอาคนน้อยเขานอนอยู่คือเก่าตอนจนเท่าปานนี้เนาะค่ะตั้งแต่ตั้งแต่เอามาแต่ที่แรกๆจนเท่าปานนี้แล้วก็เอาเอาลูกเขานอนอยู่จนมาปานนี้เนาะค่ะเราบอกว่าสันเจียวเขานอนจนกว่าเขาสิบ่ต้องการเขาว่า <laughs> บอกนิทานสู่ลูกฟังว่าเรื่องนั้นว่าเรื่องนี้ก่อนนอนท่านบอกว่าแต่แม่น แต่แม่นนั่น อันเจ้าอบอุ่นข้างนอกพญายแฟงสนอก เอ็น วันที่ เอ่อวันที่ยี่สิบแล้วสิบินไปเบิ่งบ้านเนาะค่ะไปเบิ่งบ้านเพิ่นเฮ็ดเป็นจั่งใดแน่ โอเคบ่ ขาดตกบกพร่องหม่องใดบ่เฮ็ดให้สันดีบ่อิหยังซี้นะคะแล้วสิไปเบิ่งแล้วสิบินไปตรวจงานทาสงทาสีหน้าต่างประตูเพิ่นเอาแบบ ประตูมาให้แบบ ยี่เอ่ออิหยังก็ อันยี่ห้อดีบ่เอาแบบของถูกมาให้สันบ่อิหยังซี้นะคะเพราะว่าหน้าต่างประตูนี่คือจ่ายเงินแพง จ่ายแพงเนาะค่ะ ทั้งหมดน่ะสามแสนสำหรับแต่ประตูกับหน้าต่างเนี่ยค่ะ ทั้งหมดทั้งหลังเลยอะสามแสนมันค่อนข้างจะราคาแพงนะเราเลยแบบว่า ไปเบิ่งไปเบิ่งว่าเขาเอาของมียี่ห้อมาให้บ่จั่งซี้นะคะคิดย้านตัวมันบ่จ่ายเงินหลายแม่นบ่ล่ะค่ะ ผู้ใดสิบ่คิดย้านเนาะหมู่เจ้าก็คิดย้านอยู่เด้แม่นบ่คันผัวเฮามีเงินหลายแม่นบ่มีเงินในบัญชีหลาย มีสาวๆอ้อแอ้แอะก็สิอยากมาเว้ามาหยังนำหาเจ้าเขาติดคารมอันไปกับผู้สาวเนาะจากหมู่ที่เว้าสนุกสนานก็สิกลายเป็นอย่างอื่นไปส่วนตัวเนาะคิดย้านเด้เนาะคนเฮาแหม <laughs> คิดย้านตัว อันคันเขามีเมียน้อยเจ้าของก็ซ้ำมานะนั่งอ้าปากเซเว่งสิได้กินหยังบ่ทีนี้แม่นบ่ล่ะคะเพราะว่าเจ้าของก็เฒ่าไปหน้าเด้คันรออันคันรออันสี่เอ่อรอห้าหกปีสุโอก็สิสี่สิบกว่าพุ่นล่ะเฒ่าบ่บัดผู้ชายห้าสิบกว่านี่บ่เฒ่าเด้ค่ะ ผู้หญิงนี่เฒ่าได้สิบอกให้ <laughs> คันบ่แต่งตัวแม่นบ่ค่ะเนาะคิดย้าน แต่ว่าก็รู้อยู่ว่าผัวของแม่นคนแบบนั้นซะเด้มาเว้าสู่ฟัง บัดสิมัดทุกซ้ำเท่าตายเลยเด้ หากินบ่ได้เด้น่ะ <laughs> ฝากกดติดตามส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันนะเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเว้าสู่ฟังใหม่ ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ